กรณีของไทยออยล์กับโครงการ Clean Fuel Project นะครับ พลังงานสะอาด
อือฮึ
ก็เรียกกันสั้นๆว่าโครงการ CFP
ครับ
ก็เชื่อว่าจนถึงนาทีนี้เนี่ยก็คงจะเป็นชื่อโครงการที่คุ้นหู คุ้นตาท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้ถือหุ้นไทยออยล์เป็นอย่างดี
ครับ
นะ เคลียร์กันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่ง โครงการคือ CFP
อ่าใช่ครับ
ผู้รับเหมาหลักที่เป็น สารตั้งต้นของปัญหา ความวุ่นวาย
อือฮึ
ความเดือดร้อนทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ยคือยู
ครับ
เจ วี
อ่าใช่
ยู เจ วี เนี่ยมันเป็น joint venture ที่ประกอบด้วยผู้รับเหมาต่างชาติ สาม ราย
อ่าใช่ครับ
นะก็คือ Samsung Petrofac และ Saipem
อ่าใช่
เป็นต่างชาติล้วนๆนะ
อ่าอ่าล้วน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 
งั้นไอการก่อให้เกิดความเดือดร้อนด้วยการรับเงินจากไทยออยล์ในฐานะผู้ว่าจ้างแล้วไม่ไปจ่ายให้กับผู้รับเหมาช่วง
ๆครับ อืม
ในฐานะผู้รับจ้างเนี่ย
ครับ
นะเอ่อก็เท่ากับ ต่างชาติเนี่ยมันเข้ามาโกงคนไทย
อ่าใช่
อันนี้ผมไม่แน่ใจนักว่าในแง่ของ การทวงคืน นะความชอบธรรมการทวงคืนสิทธิ์
อืม
ของคนไทย
ครับ
มันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
อ่าฮะ
และทางการเองเนี่ยมีแนวทางที่จะเข้ามา ช่วยเหลือเยียวยา
อืม
นะฮะหรือช่วยในการติดตามทวงถาม
ครับ
หนี้ตรงนี้
เออ
อย่างไร
อ่าอ่าใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันต้องมีมาตรการ
อืม
อะไรบางอย่างทั้งในแง่ของการทวงคืนความชอบธรรมและในแง่ของการลงโทษ
อ่า
นะ
ครับ
ตรงนั้นก็เดี๋ยวว่ากันเอาละทีนี้ล่าสุดคณะกรรมการบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน
ครับ
มีมติแต่งตั้งบริษัท Wood Public Company Limited มาเป็น Procurement and Construction Management นะฮะหรือว่า อี พี ซี เอ็ม ก็คือผู้ที่มีหน้าที่ บริหารจัดการและควบคุมโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า CFP ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งแน่นอนถือเป็นโครงการขนาดมหึมา
อือหือ
มูลค่าตั้งต้นเนี่ย ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
ตีกลมๆ แสนเจ็ดหมื่นล้านบาท อันนี้คิดตาม อัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ
นี่ยังไม่รวมกับงบประมาณเพิ่มเติมอีก หกหมื่นสองพัน ล้าน
อ่าใช่
นะหลังจากที่ ยู เจ วี เนี่ยมันทิ้งงานไป
ครับ
นะฮะ แล้วก็เพื่อสานต่อโครงการให้แล้วเสร็จด้วย ต้นทุนด้วย ค่าแรงที่มันก็ปรับตัวสูงขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
การจะไปเติมเต็มให้โครงการมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์
อืม อืม
จากเดิมเนี่ยแสนเจ็ดใช่ไหม
ใช่
มูลค่าโครงการ
ครับ
นี่ต้องเติมไปหกหมื่นสองนะ
อ่าหกหมื่นสองใช่หกหมื่นสอง
ก็กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เฉียดเฉียด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ต้องเติมไปนะ
อ่า
คือวันนี้ต้นทุน
อืม
วัสดุก็ดีต้นทุนค่าแรงก็ดีต้นทุนด้านเทคโนโลยีต่างๆมันก็ปรับตัวสูงขึ้นมาแล้วนะ
ครับ อ่า
ทางคุณ สุดจินดาเศรษฐกูลวิชัยกรรมการบริหารของ SRICHA คอนสตรักชั่น หรือว่าหุ้นSRICHA ก็เปิดเผยนะฮะเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว ว่าทางSRICHAเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากไทยออยล์ ให้ดำเนินงานโครงการพลังงานสะอาดมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งงานตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมนะฮะงานพื้นที่ที่ก่อสร้างไปแล้วบางส่วน รวมถึงพื้นที่ใหม่ สำหรับขอบเขตของงานเนี่ยก็จะประกอบด้วยงานโครงสร้างเหล็ก งานระบบท่อ งานฉนวนกันความร้อนและงานป้องกันไฟ โดยมีระยะเวลาดำเนินการประมาณ สิบเก้า เดือน กำหนดเริ่มต้นงานนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
อ่า
อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะของทางSRICHA
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนโมเดล
อ่าใช่
ก่อนหน้านี้ไทยออยล์คือจ้าง ยู เจ วี
ครับ
ก็คือทำสัญญากับ ยู เจ วี เท่านั้น
ใช่
แล้ว ยู เจ วี ก็ไปว่าจ้างผู้รับเหมาช่วงต่อ
ใช่แล้ว
นะผู้รับเหมาช่วงก็ทำสัญญากับ ยู เจ วี ไม่ได้เกี่ยวกับไทยออยล์
ใช่
แต่โมเดลใหม่
ครับ
ที่จะต้องลงทุนเพิ่มอีก หกหมื่น กว่าล้านตรงนี้เพื่อสานต่อโครงการให้แล้วเสร็จ
อือหือ
คือ ยู เจ วี ขออภัยไทยออยล์แหมชื่อมันชอบจำชื่อสลับ
ครับ
ไทยออยล์
อือหือ
ก็ว่าจ้าง Wood
อือหือ
เป็น อี พี ซี หลัก
อ่าใช่
แล้วก็ไปว่าจ้างผู้รับเหมาช่วงต้องเรียกว่าอดีตผู้รับเหมาช่วงของ ยู เจ วี
อ่า
มาเป็นผู้รับเหมาช่วงโดยตรงโดยทำสัญญากับทางไทยออยล์
อ่า ใช่
ไม่ได้ไปผ่าน อี พี ซี หลักเหมือนกันในอดีตแล้วนะ
อ่าไม่ผ่านละไม่ผ่านละจ่ายตรงเลย
ก็เท่ากับว่าคู่สัญญาของไทยออยล์รอบนี้
ครับ
นะฮะก็คือบรรดาผู้ประกอบการที่เข้ามารับงานทั้งหมดของโครงการ
อืม
Clean Fuel Project
อืมอ่าอันนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาอยู่ที่ว่ามารับเงินตรงจากตัวของไทยออยล์เลยไม่ต้องผ่านกลุ่มผู้รับเหมาหลักเหมือนอดีตนะครับ
นอกเหนือจากSRICHAยังมีแหล่งข่าวจากวงการก่อสร้าง
ครับ
ที่เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าสเตคอนกรุ๊ปซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผู้รับเหมาช่วงภายใต้สัญญาของ ยู เจ วี
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ของประเทศไทยนั้นเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ทางไทยออยล์ได้มีการว่าจ้างดำเนินโครงการพลังงานสะอาด มูลค่างานเนี่ย เจ็ดพัน ล้านเศษๆก็ถือว่าใกล้เคียงกับ SRICHA คอนสตรักชั่นแต่เราก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ครับ
กับทางสเตคอน
อืม
นะฮะถึงข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าวเนื่องจากตรงนี้เป็นแหล่งข่าวจากวงการก่อสร้าง
ครับ
นะแต่ของSRICHAนั่นคือผู้บริหารเขาออกมาชี้แจงแถลงไขเอง
อ่านะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ฮะ มีการคาดการณ์นะครับบริษัทที่เหลือนะก่อนหน้านี้ที่เคยทำสัญญากับกลุ่ม ยู เจ วี นะครับก็ก็แน่นอนแหละครับว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีการเข้ามารับงานโดยตรงจากตัวของไทยออยล์เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ซี เอ แซด ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า ซี เอ แซด บริษัทอิตาเลียนไทยเดลจำกัดมหาชนหรือว่า ไอ ที ดี บริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนหรือว่า ที อาร์ ซี อันนี้ดูแล้วก็มีการคาดการณ์จากวงการ ก่อสร้างนะครับว่ากลุ่มพวกนี้ก็จะกลับมารับงานได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็รับโดยตรงจากตัวของไทยออยล์เช่นเดียวกับ SRICHA นั่นเองนะครับ
ก็ตามที่พี่สุภชัยพูดถึงไปเมื่อครู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทมหาชนจำกัดที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็มีการตั้งคำถามว่าแล้วบรรดาผู้รับเหมาช่วงรายย่อย
อืม
ที่เอาแบบย่อยจริงๆไม่ได้อยู่ในตลาดเนี่ยมีโอกาสจะได้กลับเข้ามารับงานตรงนี้เพื่อได้เป็นการเยียวยาแล้วก็จะได้มี
อ่า
cash flow
อือฮึ
นะเอาไปประคับประคองกิจการที่ก็ต้องถือว่ามันลุ่มลุ่มดอนดอนเนื่องจากได้รับความเสียหาย
ครับ
จากกรณีเบี้ยวค่าจ้างของ ยู เจ วี หรือไม่
อือฮึ
นะก็มีการสอบทานไปยังผู้ใหญ่ของไทยออยล์
ครับ
อันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งละกัน
อ่า
ผู้ใหญ่มากๆในไทยออยล์
ครับ
เอ่อ ก็ยืนยันนะฮะว่ามันเป็นหนึ่งในแนวนโยบาย ของฝ่ายบริหารหรือก็บอร์ดเนี่ยก็มอบนโยบายให้กับฝ่ายบริหาร
อ่า
ว่าห้ามทิ้ง
อืม
ผู้รับเหมารายย่อย
ครับ
คือเอาละในแง่ของสัญญาเดิมเนี่ยไทยออยล์เองอาจจะไปดำเนินการอะไร ได้อย่างจำกัดเพราะมันเป็นการทำสัญญาระหว่างผู้รับเหมาช่วงกับ
อือฮึ
ยู เจ วี
อ่า
นะ
ครับ
แต่ในส่วนเนี้ย นะฮะว่ากันตามหน้างานเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่ต้องไปทำให้มันเสร็จ
อืมอืมใช่
งั้นมันเป็นแนวนโยบายอยู่แล้วที่จะ มีการว่าจ้างผู้รับเหมารายเดิมที่เคยรับงานจาก ยู เจ วี
อือฮึ
เข้ามาสานต่อโครงการตรงนี้
ครับ
นะก็เดี๋ยวดูนะฮะเราเองก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่นะฮะในการที่จะไปรวบรวมข้อมูลตรงนี้
ครับ
ก็แน่นอนถ้ามีการคัดเลือกเอาผู้รับเหมารายย่อยเดิมมารับงานเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยเพิ่มสภาพคล่อง
อ่า
ให้กับผู้ประกอบการเหล่านี้ซึ่งผู้ประกอบการเหล่านี้เองก็ต้องถือเป็นฟันเฟือง
ครับ
สำคัญในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออก
อ่าใช่
นะ
ครับ
ด้วยภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ก็ต้องบอกมันย่ำแย่อยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
การโดนเบี้ยวค่าจ้างจาก ยู เจ วี ไปก็ถือเป็นการซ้ำเติมให้สถานการณ์มันหนักหน่วงมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะในการได้รับงานจากไทยออยล์ไปครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะช่วยทำให้ได้ลืมตาอ้าปากหรือได้หายใจหายคอ
อือฮึ
กันขึ้นมาได้มากขึ้น
อ่าใช่ครับ
นะ อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามประเด็นตรงนี้ ซึ่งก็ในส่วนของการว่าจ้างผู้รับเหมาช่วงโดยตรงนะฮะแน่นอนว่าไทยออยล์เองไม่ต้องการให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเหมือนกับกรณีของ ยู เจ วี แล้วก็ทำให้โครงการเองเป็นอันต้องหยุดชะงักลงไม่สามารถดำเนินการต่อได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะก็มีการเปิดเผย
ครับ
ถึงกำลังการผลิตในปัจจุบันนี้โดยคุณวนิดาบุญพิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ครับ
ด้านการเงินและบัญชีก็คือ ซี เอฟ โอ ของไทยออยล์ ระบุว่ากำลังการผลิตเนี่ยปัจจุบันคือ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ซึ่งหลังจากโครงการ CFP แล้วเสร็จ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่แสน บาร์เรลต่อวัน นะฮะหรือเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้าเปอ เปอร์เซ็นต์ โดยการเปลี่ยนแปลงประเภทผลิตภัณฑ์หลังจาก Clean Fuel Project แล้วเสร็จ จะสามารถใช้น้ำมันดิบชนิดหนักก็คือ Heavy Crude Oil
อืม
ที่มีราคาถูกลง ได้มากขึ้น แล้วก็จะเน้นเพิ่มสัดส่วนการผลิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันเครื่องบินก็คือ Jet Fuel
ครับ
ที่ให้ margin สูงกว่า โดยจะยกเลิกการผลิตน้ำมันเตาที่ถือว่ามี margin ต่ำหรือบางครั้งเนี่ย
อืม
อาจจะถึงขั้นขาดทุนเลยนะ
อ่า
พูดถึงตรงนี้ก็ดี
ครับ
ต่อยอดไปสักหน่อย
อืม
Clean Fuel Project มันคือการอัปเกรดโรงกลั่นเดิมถูกไหม
อ่าใช่อัปเกรดอัปเกรดนะฮะอัปเกรดจากเดิมนะทั้งในแง่ของเอ่อเรื่องของกำลังการผลิตที่มีความสามารถในการผลิตได้มากขึ้นอันที่สองก็คือว่า product ต่างๆมันสามารถที่จะแยก product ได้มากยิ่งขึ้น นะฮะโดยเฉพาะ product ที่มันเป็น high value นะสินค้าต่างๆนะครับ
ก็คือสามารถที่จะกลั่นน้ำมันที่มันเป็นพรีเมียมได้มากขึ้น
อ่าใช่ครับ
นะหรืออาจจะเอาตัว Heavy Crude
อือฮึ ครับ
มากลั่นได้มากกว่าเดิม
อ่า
ก็คือก่อนหน้านี้พออยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพรีเมียมเช่นพวก Jet Fuel
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ต้องเอาน้ำมันดิบชั้นดี
ใช่ใช่ใช่
มากลั่น
อ่ามากันมากัน
คือต้นทุนมันเพิ่มขึ้นราคาขายเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ต้นทุนเพิ่มขึ้นไอ้ตัว margin มันก็ไม่ได้แตกต่าง
อ่าใช่ใช่มันจะบางไป
ถูกไหมฮะมันก็ยังบางอยู่
ครับ อ่ายังบางอยู่
เช่นเคยแต่หากว่าสามารถเอา
ครับ
Heavy Crude
อือฮึ
มากลั่นออกเป็น Premium Product
อ่าอ่าอ่า
ได้มากขึ้น
ใช่
ไอ้ margin ตรงนี้มันจะถ่างกว้างเนื่องจากว่าต้นทุนมันถูกถูกไหม
อ่าใช่มันถูกลง
ต้นทุนถูกลง
ครับ
และ การพัฒนาโครงการ Clean Fuel Project ตรงนี้
ครับ
จะทำให้เกิดการยกเลิกการผลิตน้ำมันเตา
อืม
ซึ่งน้ำมันเตาตรงนี้มันเชื่อมโยงกับอะไรโดยตรง
ก็แน่นอนฮะน้ำมันเตาก็ไปใช้กับพวกเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มโรงไฟฟ้าต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวของคอนเดนเซต
เรากำลังพูดถึงยางมะตอย
อ่าใช่
ยางมะตอยจะหายไปจากกระบวนการผลิตของไทยออยล์
อ่าใช่
แน่นอนยางมะตอยที่หายไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งไอ้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย
<chuckles> ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้ซื้อยางมะตอยรายหลักของไทยออยล์นะ
อ่าอ่า
ซึ่ง ซี เอฟ โอ เขาก็หินมาว่าการจำหน่ายไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเตาเนี่ย
อือหือ
ให้มาจิ้นต่ำหรือบางครั้งขาดทุน
เออเออ
นั่นแปลว่าอะไร
อ่าฮะ
ไอ้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
มันก็เป็นผู้ที่เคยได้รับประโยชน์
อืม
จากผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเตาของไทยออยล์ใช่หรือไม่
<chuckles> เออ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 ผู้เคยได้รับผลประโยชน์นะ
คือถ้าจะมีใคร ที่ไม่อยากให้โครงการ Clean Fuel Project นี้มันแล้วเสร็จเนี่ย
อือหือ
มันก็คือไอ้หมอนี่แหละ
อ๋อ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 
ไอ้หมอเนี่ยที่มันเคยได้ประโยชน์จาก
อ่า อ่าฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเตา
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เกี่ยวข้องกับยางมะตอย
อ่า
ของกลุ่มไทยออยล์
เอ่อในความหมายก็คือว่าเคยได้ซื้อ คอนเดนเซตจากไทยออยล์ในราคาถูกแสนถูก
ก็ถ้าจะมีใครไม่อยากให้โครงการนี้แล้วเสร็จ
เออเออ
ก็มีไอ้หมอนี่นี่แหละ
เออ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 ไอหมอนี่แหละไอหมอนี่แหละ
และไอ้หมอนี่มันเป็นใคร
ครับอืม
ก็น่าสนใจ
ครับ
นะต้องบอกไอ้หมอเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน ฟันเฟืองหนึ่งในตัวละครหลัก
ครับ อือหือ
ออของกลุ่มก้อน ผลประโยชน์ที่
อือหือ
ก็เรียกว่าเกาะกิน
ครับ
อยู่กับกลุ่มปตทมายาวนานนะ
อ่า <laughs> ขอกินขอกิน
ไอ้หมอเนี่ยบางครั้งมันก็ไปเฉิดฉายอยู่ใน แวดวงกีฬาของประเทศไทย
อ่า <laughs>
ไอ้หมอเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยางมะตอยนี่นะ
ครับครับ
โอเค
<laughs>
ก็ โปรยหัวกันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะประเด็นหลักวันนี้โฟกัสไปที่
อือฮึ
การ rehire หรือว่าการว่าจ้างผู้รับเหมาช่วงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่าครับ
ก็อย่างที่กราบเรียนนะฮะย้ำกันอีกสักครั้งว่าตามแนวนโยบายเนี่ยก็เพื่อเป็นการเยียวยาเพื่อเป็นการเติมสภาพคล่อง
ครับ
ให้กับผู้รับเหมาช่วงเดิมที่ได้รับผลกระทบมาจากกรณีของ ยู เจ วี นะก็จะได้มีสภาพคล่องอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการว่าจ้างผู้รับเหมา ช่วงรายเดิมแต่ครั้งนี้จะเป็นการว่าจ้างโดยตรง
อ่าว่าจ้างโดยตรง
ทำสัญญากับไทยออยล์เลย
อ่าใช่
ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดาผู้รับเหมาตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
อือฮึ ครับ
อ้าวก็ถือเป็นข่าวดีถ้าเอาหุ้นที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
SRICHA สเตคอน
ครับ
นะ ซี เอ แซด
ครับ
ที อาร์ ซี Construction
อืม
แล้วก็ ไอ ที ดี
อ่าใช่
นะแต่
ครับ
ไอ ที ดี นี่ผมว่าก็อาจจะต้องยกไว้อีกกรณีหนึ่ง
อาจจะ อ่าอ่าอ่า
เพราะมันก็มีปัจจัยมีประเด็นอื่นๆเข้ามารุมเร้าอยู่นะฮะในปัจจุบันนี้
ครับ